อยู่วันสุดท้ายแล้วนะครับไหว้พระกันครับ อยู่ไหม สวยน่ารักไหม
สวยมากเลยเจ้าแม่กวนอิมใหญ่มาก
ใหญ่อันดับต้นๆนะครับผมของโลกเลย
หิว สายไงเราเลยไม่ได้กินข้าว
อันไหนเรียกกันไงนะ
กาแฟหมอย กาแฟหมอย กาแฟโคโคนัท
แปลว่า
กาแฟเกลือ กาแฟมะพร้าว
อ๋อเดี๋ยวจะชิมให้ดูนะ
ชิมไม่เป็นเธอชิมสิเอา
เราจะมาชิมกาแฟที่แบบว่าไม่เหมือนที่ไหน
เจมจะมาลองชิมกาแฟเกลือและกาแฟมะพร้าวตักมะพร้าวกินด้วยดู
ดีของมะพร้าว
หวาน
เหมือนเป็นไอศครีมปั่นของก็ดี
ลอง
อันนี้กาแฟเกลือใช่ไหมใช่ ลองอร่อย อร่อยดี มะพร้าวให้คะแนนสูงแล้วนะแต่เกลือสูงกว่า
ไม่น่าเชื่อ
ลอง
กินกาแฟไม่เป็น
จะทานกาแฟเสร็จนะครับประกาศครับผมริมทะเลสวยๆโอ้ยธีมเวียดนามมากๆ แหล่งถ่ายรูปปะเธอที่เนี่ย หาวทำไม
ไม่ใช่สายถ่ายรูปอะ
ไม่ใช่ถ่ายรูป และหาวคืออะไรง่วง
ใช่
แพ้แดดเหรอ
แพ้แดดค่อนข้างแพ้แดดหมดแล้วเหรอ
หมี่ขาวหมูย่างจบก็เลยถ้าเวียดนามอ่ะต้องอันนี้
เปิดเลยมาก
นุ่มเลยมัน
เปิดเลยมากเปิด
เป็นเมนูเนื้อสุนัข จริงๆใช่ครับเนื้อสุนัขครับนี่ครับ
พี่จ๊อบ
อันนี้จะเป็นแบบย่างครับอันนี้เดี๋ยวจะวนให้ใครอยากทานนะครับเจมส์หนึ่งชิ้นก่อนไหมกินได้เลยครับ
หมู คือแหนมเนือง
อร่อย
ไฮไลท์สำคัญนะครับสะพานมังกรนี่นะฮะซึ่งนี่ก็เป็นสัญลักษณ์ของเขาแต่สิ่งที่สวยงามจริงๆก็คือนี่เจ้ามังกรนี่เลยเห็นไหมโอ้โหหัวไปที่หาง มีคนหนีแล้ว ก็มาเดินเล่นตลาดนะครับ เห็นบอกว่าต่อรองได้ทุกอย่างเลยใหญ่มาก นี่ครับ นักต่อรองใครที่แบบว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้ากันเก่งก็มาที่นี่แล้วกัน น่าจะเป็นทางเลยล่ะ How much 400,000 ดองแสน
500
497 บาท โอ้โหคู่ละ500แต่แบบเป็นตัวแบบนี้เลยนะทุกคน
You have Puma no?
ทริปนี้ครับคนที่ชวนพวกเรามาเที่ยวนะครับก็คือพี่จ๊อบคนนี้นั่นเองนะครับขอบคุณพี่มากนะครับที่ให้เรามาเปิดประสบการณ์ที่เวียดนามนะครับอะไรนะมีอะไรนะ
ครับ
มีประวัติ เดิน
ประวัติศาสตร์อาหาร
ของกิน แล้วก็ช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้ง nightlife
นะมีของครบเลยนะถ้าเกิดอยากติดต่อปรึกษา
ครบครับครบ
ทักพี่ยังไงได้บ้าง
ทักพี่จ๊อบเลยครับ V Travel ครับ search ดูได้ใน Facebook นะครับ หรือว่าจะ add ไลน์มาก็ได้นะครับ จัดทั่วโลกเลยครับผมยินดีครับสวัสดีครับ
ครับพี่ขอบคุณมากพี่จ๊อบ
เดี๋ยวได้เที่ยวกันอีกนะครับ